รีวิวเครื่องเล่นเทป2หลุมนะครับ แล้วก็ CD นะครับ แล้วก็ระบบวิทยุแล้วก็ line in ไมค์นะครับ ตัวนี้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาอัดที่เครื่องนี้ได้นะครับ เป็นยี่ห้อ Panasonic Model RX-DT36 นะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ มีช่องใส่ถ่านนะครับถ่านเบอร์ D ทั้งหมด 8 ก้อนนะไม่ได้ลองให้ แล้วก็มีช่องใส่ถ่าน backup นาฬิกาทั้งหมด 4 ก้อนนะครับ เป็นถ่าน 2A นะครับ เลข serial ทุกอย่างยังอยู่นะฮะล้างถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ มีสายไฟแถมให้เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ใช้ไฟบ้านเรานะครับ ใช้ไฟบ้านเรานะฮะมีสายไฟแถมให้เริ่มต้นก็เสียบกับสายไฟที่แถมให้เนี่ยนะฮะนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมี phone ก็คือหูฟังแล้วก็ไมค์ mic ก็คือต่ออุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาอัดที่เทปนะฮะเดี๋ยวทดสอบให้ดูในขั้นตอนต่อไปนะครับ โดยเริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลังนะฮะตัวนี้จะสั่งการตรงจากฟังก์ชันทุกอย่างนะครับ จะเล่น CD ก็กด play CD ตรงนี้ จะเล่นเทปก็ปิดเครื่องแล้วก็กดเทป จะตัดไปเทปนะครับนะฮะตอนนี้อยู่สถานะเทปก็คือสถานะปิดเครื่องกับเทปอยู่ที่เดียวกัน จะเล่นวิทยุกดคำว่า FM AM นะครับเริ่มต้นระบบ CD นะฮะระบบ E7 รองรับ Audio Disc นะครับตัวนี้นะครับ อ่านแผ่นเร็วมากนะครับสำหรับ Panasonic ทุกรุ่นนะครับ มีไฟในนี้ด้วยนะครับ มีไฟให้เห็นแผ่นนะ โชว์แผ่นสวยเลยนะฮะอ่านเร็วมากนะครับ Panasonic แทบทุกรุ่นนะครับ หัวอ่านดีมากนะฮะ volume ก็ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตั้งโทน ตั้ง EQ นะฮะ EQ จะมี off 1 2 3 4 ตั้งได้ 4 EQ ฮะ ตัวแรกน่าจะเป็น EQ lock นะครับ หน้าจอ LED ติดครบนะครับ ไม่มีดำนะฮะแต่หน้าจอมันลึกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้แผ่นตัวนี้กรองอยู่นะครับ ตัวนี้ปุ่มปิดเครื่องนะอันนี้ volume นะครับ อันนี้ play pause นะครับ stop FM next track นะครับนะฮะเดี๋ยวผมทดสอบอัดนะอัดจาก CD ลงเทป เครื่องนี้อัดจาก CD เทปอัดจากเทปลงเทปนะเทปมาเทปแล้วก็อัดอุปกรณ์ภายนอกนะต่อ line in เข้าฟังเข้าอัดที่เทปได้นะครับ มีช่องรับรีโมทนะ แต่ไม่มีรีโมทให้นะ เครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับมีสถานะโชว์แผ่นเล่นด้วยนะครับ volume ก็ตัวนี้ เครื่องตัวยาวใหญ่นะฮะเสียงดีนะครับ หูหิ้วสภาพดีทุกอย่างเดิมๆนะครับ อันนี้คือ CD เวลาอัดจาก CD ลงเทปก็กด play กด record ตรงนี้ หยุดอัดก็กด stop นะครับเดี๋ยวทดสอบดูนะฮะ แล้วก็ซ้าย เวลาเล่นเทปให้กดปิดเครื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็กด play อันนี้คือเทปนะฮะที่เขียนว่าเทปนะครับเอา CD ออกนะครับ CD เป็นระบบ eject นะครับ อันนี้ที่อัดจาก CD เมื่อกี้เสียงชัดเจนชัดแจ๋วเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะอัดจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ผ่านสาย AUX 3.5 นะครับ เดี๋ยวผมจะอัดจาก Walkman ต่อเข้าคำว่า Mic Mix นะครับ อยู่ข้างหูฟังนะครับ ต่อเข้าปุ๊บเปิดแล้วก็จะไม่ได้ยินเสียงเลยนะ มันออกแบบมาไว้ให้อัดลงเทปนะครับ อยู่ในโหมดเทปไว้นะครับ แล้วก็เปิด Walkman นะฮะ เปิดเพลงนะครับ Next Track นะครับ กด Play บวก Record นะครับ นะฮะ เสียงจากตัวนี้นะครับเนี่ยลอง Next Track ดู ถ้ากด Stop ปุ๊บ มันจะตัดนะครับ มันออกแบบมาไว้ให้อัดลงเทปนะกด Play บวก Record นะครับ ต่ออุปกรณ์ภายนอกลูกค้าต่อจากโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆ ลงมาอัดในเครื่องนี้ได้เลยนะครับ ต่อเปิดจาก YouTube นะลงมาอัดที่เทปได้นะฮะ อัดใส่ AUX 3.5 นะครับ ผมทดสอบคร่าวๆนะฮะอนุญาตถอดออกนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังดูนะครับ นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้จาก เครื่องเล่น Walkman เครื่องนี้นะครับ ชัดเจนชัดแจ๋วนะฮะตัวนี้ สายพานนิ่งมากนะครับ ต่อไประบบวิทยุนะฮะ วิทยุกด FM AM เลยนะครับ ทุกอย่างสั่งงานโดยตรงนะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น AM นะครับ จูนคลื่นก็คือตรงนี้ next reverse ตรงนี้ เจอคลื่นมันจะหยุดเองนะครับ เวลาเจอคลื่น อันนี้ AM กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น FM นะครับ
เพลงจังหวะน่ารักน่ารักนะ
FM 90 MHz นะครับคลื่นบ้านเราแล้วก็3ระโหมดทีวี3 Channel นะครับ
ที่เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ย
ระบบอัดก็เหมือนกันกด
ก่อนที่เราจะ
Play บวก Record เหมือนกันนะครับ
เข้าถึงโหมด
ผมจะข้ามไปก่อนนะครับ
ที่จะต้องไปศึกษาหาความรู้จริงๆบางทีเนี่ยจะหาอะไรบางทีนะ
อันนี้ระบบวิทยุนะครับ ระบบเทปก็ปิดเครื่องนะครับ อย่าลืมนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดจากหลุม B ไปอัดหลุม A เปิดจากหลุม 2 นะครับ
聞こえる
อัดหลุมนี้
声よ、
นะครับ กด Play บวก Record นะครับ
私は会いた
อันนี้คือการอัดจากเทปสู่เทปนะครับ
いあの人に。
ปรับ EQ ก็ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ปรับได้ปกติ
夢を見ては涙ぐむ私の恋
ลอง stop แล้วก็มาฟังดูนะครับ
人に
นี่ครับที่อัดจากเทปสู่เทปเมื่อกี้นะครับ
夢を見ては涙む私の恋
สามารถเล่นสลับกันได้นะครับซ้ายขวา
誰も知らない。
นะครับ นี่หลุม B นะครับ
瞳閉じれば浮かぶ
เล่นพร้อมกันก็ได้นะ
笑顔。
เล่นพร้อมกันได้เลยนะครับ อันนี้หลุม A อันนี้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะ ใช้งานได้เต็มระบบทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวมาย้ายไปสู่หลุมหนึ่งให้ดูนะครับ
は
ก็ซ้ายกับขวาเต็มระบบ
恋しい
ทั้งนั้นเลยทั้งหมดเลยทุกระบบเลยนะครับตัวนี้นะฮะ
帰らぬパパが小さくとも。
โอเคขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ